สวัสดีครับนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมโอฟอร์ดนะครับ ในช่องทาง YouTube โอฟอร์ดปทุมนะครับนะฮะก็วันนี้พามาชมรถนะฮะกระบะ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับนะฮะในรุ่น XL+ Sports นะฮะ Cab นะครับตัวนี้นะฮะก็ คันนี้เป็นสีดำนะครับราคาที่ขายก็คืออยู่ที่ 692,000 บาทนะครับ สำหรับรุ่น ที่เป็น cab นะฮะแล้วก็ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง 160 นะครับแรงม้านะครับก็คือว่าเป็นกำลัง เป็นแรงม้าที่มากนะครับนะส่วนแรงบิดนี่ให้ถึง 385 นะครับ ก็คือถือว่าเป็นแรงบิดที่เยอะนะครับไม่แพ้แบรนด์อื่นๆเลยนะครับนะฮะ แต่ที่สำคัญในรถรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรเนี่ยคือมันประหยัดน้ำมันนะครับนะฮะ14 กิโลต่อน้ำมัน 1 ลิตรนะครับอันนี้คือจะแบบว่าใช้งานจริงนะครับนะฮะ เอาแบบใช้งานจริงนะครับ มาดูกันแล้วกันนะครับว่าคันนี้นะครับ แต่งนะสไตล์แบบไหนให้กับลูกค้าบ้างนะครับผมขออนุญาตมาที่ด้านหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับไฟสีส้มที่วิ่งวิ่งอยู่อันนี้ก็คือนะครับเป็นตัวไฟหน้ามัสแตงนะครับตัวนี้เรามีการเอาโคมเดิมนะฮะอัปเกรดนะครับเปลี่ยนตัว ไม่ได้เปลี่ยนเพิ่มนะฮะเพิ่มเข้ามาก็คือตัวคีบนะครับ3คีบนี้นะครับที่เป็นสีส้มๆนะฮะ แล้วก็ตัวไฟที่เป็น daytime นะครับหรือว่า LED เส้นๆยาวๆตัวนี้นะครับ พร้อมกับตัวลูกแก้วนะฮะแล้วก็มีวงแหวนนะครับเป็นสีขาวนะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าตัว ไฟมาสแตงอันนี้ที่เปิดอยู่เป็นระบบไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ ระบบไฟฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้คือ เหมือนกันนะครับแต่เรา ทำเป็นระบบไฟหรี่คือแบ่งข้างให้ลูกค้าได้เห็นนะครับเดี๋ยวมองยาวๆก่อน นะครับฝั่งนี้สีส้มนะฮะมีไฟเลี้ยวกระพริบอยู่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือไฟเป็นไฟหรี่ให้นะครับตัวนี้แสงอาจจะจ้านิดนึงนะฮะ ต่อมาตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นตัว ชุดนะฮะกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับพร้อมกับไฟ LED นะครับ3จุดเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนชายล่างถัดลงมาก็จะมีการติดตั้งตัวไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ เพราะในรุ่นนี้นะฮะจะไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ก็มาดูด้านข้างนะครับ อันนี้มีการติดตั้งคิ้วล้อนะฮะขนาด6นิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะฮะอันนี้คือเราใช้งานซิลิโคนยิงขอบนะครับเพื่อที่ เป็นตัวเก็บงานแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ให้ น้ำเข้าไปนะครับใน ตัวคิ้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้ว อาจจะทำให้หลุดได้นะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเป็นลายซูดนะฮะ ขอบ16นิ้วนะครับ ส่วนยางที่ใส่มาตัวนี้ก็จะเป็นยางฮันกุกนะฮะเป็นตัว AT นะครับ AT2 ก็คือมันเป็นยางที่สามารถลุยนะฮะแล้วก็ขับบนทางเรียบก็ได้หรือว่าทางขรุขระก็ได้นะครับตัวนี้ ขับยางตัวนี้แล้วรู้สึกมีความมั่นใจนะครับเพราะว่า ฐานของมันค่อนข้างใหญ่นะครับต้องให้ดูนะฮะ ต่อมาบริเวณด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวสติ๊กเกอร์นะฮะที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะครับอันนี้ก็คือเป็นลายตัวอักษรคำว่า Ranger นะฮะ แล้วก็บอกรุ่นด้วยนะครับ XL Plus นะฮะ Sport นะครับ เบ้ารองมือเปิดประตูนะครับมีให้นะฮะกันรอยเล็บนะครับแล้วก็ตัวกันสาดที่อยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวราวหลังคานะครับ ชุด roll bar หลังนะครับ นะฮะ ขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ก็จะมีชุดโลไม่ใช่ roll bar กันชนหลังเหล็กนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใส่ตัวชุดบอลหัวบอลนะฮะหรือว่าที่เป็นลูกแก้วนะที่เราไว้สำหรับที่ จะเอาไปลาก พวกเจ็ตสกีนะครับอะไรพวกนี้นะครับสามารถใช้งานได้นะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูในห้องโดยสารนะครับ เพิ่มเติมนะฮะ โอเค ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าในรุ่น XL Passport ที่เป็นตัวแคปนะฮะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับแต่เราก็ทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้าเพิ่มเข้าไปนะครับ เบาะหนังที่ให้นะฮะก็จะมีการเย็บด้วยตะเข็บด้ายแดงนะครับ รวมถึงตัวแผงประตูด้วยนะครับ นะฮะก็คืออันนี้คือ เบาะหนังก็มีประโยชน์นะครับนะก็คือไม่อมฝุ่นนะครับดูแลง่ายนะฮะ น้ำหกเช็ดได้นะครับไม่เปียกนะครับ ส่วนห้องโดยสารด้านหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าจอขนาด8นิ้วนะครับ รองรับระบบ ทัชสกรีน รองรับระบบ iOS นะฮะแล้วก็ Android นะครับนะฮะก็สามารถใช้งานเอาผ่านมือถือนะเข้าไปที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์แบบ manual นะครับปรับน้ำยานะฮะ ระบบเกียร์6 speed นะครับ multifunction นะฮะบนพวงมาลัยนะฮะหรือที่เรียกว่าสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยนะครับตัวนี้ พอมาพร้อมกับระบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับที่ขับขี่แล้วมีความแม่นยำนะฮะประหยัดน้ำมัน โอเคครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อได้มาที่เบอร์โทรศัพท์ 0815670078 นะฮะหรือ @ID Line newo192 นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้าปกไว้ให้นะครับเบอร์กับตัว ID นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับมีความสนใจนะอยากจะจองรถนะครับก็สามารถโอนเงินจองเข้ามาที่บริษัทนะฮะ Ford Auto Gallery ปทุมธานีได้เลยนะคือโอนเข้าบัญชีไปเลยนะครับนะฮะ ก็วันนี้นะครับ มืดแล้วนะฮะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคลิปดีๆนะฮะหรือว่ารถแต่งสวยๆนะครับ จะพามาชมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ